ขนมไทยๆ อร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ยายไหมจะพาพี่น้องมาชิมมากินขนมฝอยทอง ทองหยิบทองหยอดค่ะ ขนมไทยๆ ของเรานี่แหละค่ะ ขึ้นชื่ออร่อยมากๆ ค่ะพี่น้อง ใครสนใจแบบไหนก็หาหยิบมาทานกันค่ะ ยายไหมก็จะมาทานทองหยิบทองหยอดหรือว่าฝอยทองนี่แหละค่ะ เป็นเจ้าที่อร่อยมากๆ ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เปิดกล่องให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ ความอร่อยลงตัวเป๊ะเลยค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ไม่แฉะนะคะ ฉ่ำไม่ฉ่ำไม่อะไร อร่อยมากค่ะ แล้วก็ไม่หวานมากด้วยค่ะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ ความอร่อยก็จัดไปค่ะพี่น้อง แล้วก็นานๆ ก็กินทีค่ะ ของอร่อยๆ ค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันเป็นขนมค่ะ ของหวานเราก็กินบ่อยไม่ค่อยได้ เราอายุมาก จะไปทานของหวานมากๆ ก็ไม่ได้ค่ะ จะทำให้เราเป็นเบาหวงเบาหวานไปค่ะพี่น้อง ทุกวันนี้สุขภาพสำคัญค่ะ ทานอะไรก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าสุขภาพทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะค่ะพี่น้องค่ะ ต้องใกล้หมอด้วยค่ะ ดูแลสุขภาพกันค่ะ เป็นอะไรมาก็จะได้รักษาทันนะพี่น้องเนาะ คนเราจะได้อายุยืนกันค่ะ วันนี้ก็เป็นขนมหวานของไทยๆ เราค่ะ ฝอยทอง ทองหยิบทองหยอดมาให้ชมกันค่ะ พี่น้องจ๋า วันนี้ฝอยทองค่ะ ยายไหมก็คงจะทานไม่เกินสองชิ้นค่ะ บอกเลยว่าชอบแต่ทานเยอะไม่ได้ เราก็ต้องระวังตัวเองเหมือนกันค่ะ ยายไหมก็อายุมากแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ถึงจะอร่อยขนาดไหนก็อดใจเอาค่ะ <laughs> ถึงมันสิแซ่บขนาดไหนก็ต้องอดใจเอานะพี่น้องเนาะ อยากกินจะหมด จริงๆ อยากกินให้หมดกล่องเลยค่ะ <laughs> ยายไหมก็เป็นคนที่ชอบขนมหวานเหมือนกันค่ะ ชอบมากด้วย แต่กลัวค่ะ กลัวสุขภาพตัวเองค่ะ ต้องใกล้หมอนะพี่น้องเนาะ พี่น้องเพิ่นก็ถามว่ากล่องนี่ตกเท่าไหร่เนาะ กล่องนี่ก็ขนมฝอยทองนี้ก็ตกกล่องละประมาณ 300 กว่ากับ 400 ค่ะพี่น้องจ๋า ก็ไม่แพงค่ะ ความอร่อยจัดไปค่ะพี่น้องค่ะ จัดไปเมนูอร่อยๆ ถ้ายายไหมมีอะไรใหม่ๆ ยายไหมก็จะถ่ายมาให้ดูอีกค่ะ มาให้พี่น้องชมกันค่ะ พี่น้องจ๋า ช่วงนี้ก็เบิ่งแยงสุขภาพกันเด้อค่ะ เด้อพี่น้อง ช่วงนี้ก็อากาศก็เริ่มที่เย็นเข้ามาแล้วค่ะ ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกๆ คนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนเด้อค่ะ เด้อพี่น้องจ๋า แล้วก็มื้อนี้ก็ขออำลาพาจากไปก่อนเด้อค่ะ เด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ